สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อจ้า เอ่อ มาพ้อกับน้าอีกแล้วเนาะจ้าก็สิเป็นแปลกๆจักหน่อยเนาะมื้อนี้มาอัดคลิปอยู่รถเนาะจ้าพี่น้อง ว่าสิไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดกินแลงเนาะพี่น้องก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้า ว่าสิไปซื้อไก่มาเฮ็ดมานึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิมีไก่โตหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นวันพระวันศีลเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่คันบ่มีก็สิเอาเป็นเครื่องในพวกที่เขาเฮ็ดไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ มาพ้อกับน้าน้าก็บ่ได้อัดคลิปสองสามมื้อเนาะบ่ฮู้ว่าสิอัดคลิปอิหยังเนาะจ้ะ <laughs> เทิงอันดาก็บ่สำบายแหน่ก็ยากเนาะจ้ะว่าสิไปอัดคลิปก็บ่ว่างยากนำอันดาอันดาก็เป็นไข้เป็นหวัดจั่งซี้เนาะพี่น้องอากาศมันเปลี่ยนก็เลยแบบเด็กน้อยเนาะจ้ะอากาศมันเปลี่ยนก็ปรับบ่ทันจั่งซี้ก็เป็นไข้เป็นหวัดจ้ะไปพ้ออ่ากันอยู่บ่อนซื้อกับข้าวเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าสิถ่ายตอนลงไปซื้อก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเนาะจ้าพี่น้อง คนมันหลายอยากอายเขาก็เลยฟ้าวซื้อฟ้าวมาเนาะจ้า น้าก็ไปคนเดียวบ่มีผู้ใดถ่ายให้แหน่ก็เลยฟ้าวซื้อแล้วก็กลับเนาะจ้า สรุปบ่ได้ไก่โตแล้วก็บ่ได้เครื่องในไก่ซ้ำเนาะพี่น้องผิดแผน ไก่โตบ่มี ไปพ้อปลาได้ได้ปลามาเนาะพี่น้องสิเอาปลามาทอด แล้วก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง <laughs> คิดอยากเพราะว่ากินแต่ไก่แต่หมูหลายเนาะพี่น้อง มาฮอดบ้านเราก็เอาปลามาล้างเลยเนาะพี่น้อง ปลานี่แม่ค้าเพิ่นสิคั่วให้แล้วเนาะจ้า นาก็บอกเพิ่นว่าสิเอามาทอด เพิ่นก็เอาขี้เอาเกล็ดมันออกแล้วก็บั้งบั้งให้เนาะพี่น้อง เรากลับมาเราก็ล้างล้างให้มันสะอาด ล้างสองน้ำสามน้ำพู้นก็ได้เด้อพี่น้อง กะว่าจนเมือกปลามันเบิดพู้นล่ะจ้า นาก็ล้างเนาะพี่น้อง ล้างแล้วก็เอาไปทอดเนาะจ้ะ ปลาก็โลละแปดสิบบาทเนาะพี่น้อง พอดีพอดี ตัวนี้ก็โลหนึ่งพอดีเนาะจ้ะ นาไปซื้อ ล้างแล้วก็มาหมักเนาะพี่น้อง นาก็สิหมักใส่เกลือ ใส่เกลือใส่แป้งนัวเนาะพี่น้อง หมักง่ายง่ายโลด เพราะว่าเราก็สิเอาไปกินกับตำบักหุ่งอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มันก็บ่ต้องหมักเข้มข้นแรงก็ได้จ้า กะว่าให้มันนั่นล่ะเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วก็พอแล้วเนาะพี่น้อง ก็อันนี้ก็ชูรสเนาะพี่น้อง ก็ใส่เพื่อความอร่อยเนาะ <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลายคือเพิ่นว่า ก็หมักไว้เนาะพี่น้อง กะว่าให้มันเข้ากับเนื้อปลาก็จั่งมาทอดเนาะพี่น้อง หมักปลาแล้วนาก็สิมาผานบักหุ่งเนาะพี่น้อง ผานบักหุ่งไว้ท่าตำจ้า ผานแล้วแล้วก็เอาไปล้างเนาะพี่น้อง ล้างเอาเมือกเอายางมันออกเนาะจ้า เอามาสับต่อเลยเนาะพี่น้อง นาก็สิเฮ็ดบ่หลายดอกจ้า เพราะว่า บ้านครอบครัวพ่อปู่แม่ย่าของนา แล้วก็ตัวนาเองจั่งซี้ก็เป็นคนแบบกินบ่หลายเนาะจ้า ครอบครัว กินน้อยน้อยกินข้าวน้อยน้อยเฮ็ดหลายก็เหลือตลอด อิหยังคือกัน เฮ็ดน้อยน้อยก็บ่เบิด ห่าลางเทื่อแบบเป็นคนแบบครอบครัวกินน้อยน้อย ข้าวคือกัน ห่าลางเทื่อมาถ้วยเดียวก็กินบ่เบิด พ่อปู่ก็บางมื้อก็บ่เข้ามา เพิ่นนอนอยู่นาเนาะ ห่าลางมื้อก็มีแต่ย่าเข้ามา มาเอาหลาน แล้วแต่บางมื้อเพิ่นสิมาบ่มาเนาะ ก็เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็กินบ่เบิด ก็เตรียมทุกอย่างแล้วเราก็มาหลิดบักพริกเนาะพี่น้อง มื้อนี้นาก็สิตำใส่บักพริกแห้งเนาะจ้า ตำเผ็ดเผ็ดจักหน่อยเนาะพี่น้อง เราเตรียมทุกอย่างครบแล้วก็มาตำเครื่องกันเลยเนาะพี่น้อง นาก็นี่ล่ะจ้า ใส่ผงนัว บักพริก กระเทียม ตำให้มันมุ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็มาใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง นาก็สิตำเครื่องมันไว้ก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ทันได้ใส่เส้นบักหุ่ง เส้นบัก เส้นมะละกอลงไปเนาะพี่น้อง ก็สิใส่แต่พวกบักเล่น บักเขือจั่งซี้ล่ะจ้า ใส่ลงไปแล้วก็ตำเนาะพี่น้อง ให้มันเข้าเครื่องอิหยังจั่งซี้ล่ะ ก็ใส่ผงนัวไปอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีปูดองเนาะพี่น้อง ปูดองอันนี้เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ก็สิมีแต่ตัวน้อยน้อย <laughs> อั่น ปูนี่ซื้อนำเขามาดองเนาะพี่น้อง ไอ้ที่นาไปก่นคลิปนั้นก็บ่ได้ดองคือเก่า เอามาทอด เอามาคั่วกินเนาะพี่น้อง พอเราใส่ทุกอย่างครบแล้วเนาะพี่น้อง เราก็ใส่บักนาวอีกจักหน่อย บ่มีบักกอกจ้ามื้อนี้ แล้วก็ตำตำให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง แล้วก็ปะไว้ แล้วเราก็มาทอดปลาที่เราหมักไว้เนาะพี่น้อง กะว่าทอดปลาสุกแล้วเราจั่งไปเอาไปตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง เอาเส้นบักหุ่งใส่ มันจั่งสิบ่คายเครื่องเนาะจ้า อั่น เขาเจ้าพาว่าซั้นดอก <laughs> ปลาของเราก็สุกได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง นาก็ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วก็สิเอาปลาขึ้นใส่จานเลยเนาะจ้าพี่น้อง ปลาสุกแล้วแล้วเราก็มาตำบักหุ่งต่อเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำที่นาได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะพี่น้อง ก็เอาแค่เส้นบักหุ่งลงไปแล้วก็ยั่วยั่วเนาะพี่น้อง ตำให้มันเข้ากัน แซ่บบ่แซ่บเราก็จั่งชิมเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้อง ก็ชิมเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะ ชิมเบิ่งว่ามันโอเคแล้วเราก็ตักใส่จานใส่ถ้วยเลยเนาะพี่น้อง อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ขั้นข้อ อย่าเว้าอย่าไอนะ
อาหารแลงเราก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อาหารแลงจ้า ได้ส้มผักเนาะพี่น้อง ส้มผักคั้นเอง แต่ว่าน้าบ่ได้เฮ็ดดอก อั่น ย่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะ ญาติญาติกันนี่ล่ะ มีต้มไก่นำเนาะพี่น้อง <laughs> ต้มไก่บางเที่ยงนี่ น้าก็กินแล้วแล้วเนาะพี่น้องก็เลยมาเปลี่ยน ให้ไอ้ปอไปกินเนาะจ้ะ เปลี่ยนกันกินข้าวผู้หนึ่งกินข้าวผู้หนึ่งขายของ <laughs> ลูกก็นอนล่ะ อยู่กับแม่ย่า อันดาบ่สำบายก็เลย กินยาแล้วก็ อยาก ง่วงอยากนอนเนาะเพราะว่าฤทธิ์ยาบางตัวมันก็อยากเฮ็ดอยากให้นอนเนาะพี่น้อง มันก็ไปนอนนอนแต่เว็นอยู่หกโมง น้าก็ สิจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้อง คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแหน่เด้อจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า